ยูครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามหลวงครับผม ส่วนข้างหลังก็จะเป็นวัดพระแก้วครับผม
แล้วเคย มาก่อนไหมครับวัดพระแก้ว
เคยมาตอนบวชเป็นสามเณรครับผม
เคยมา
ตอนบวชเป็นสามเณรมาที่ไหนบ้างครับวัดที่ไหนบ้าง
มาก็มีวัดพระแก้วแล้วก็วัดอรุณครับผม
แล้วรู้ไหมว่าตรงเนี้ยแถวแถวบริเวณเนี้ย ยังมีวัดอีกวัดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้สองวัดนั้นเลย รู้ป่ะ
รู้ครับผมก็คือวัดโพครับ
แล้ววันนี้ เราจะไปวัดไหนกัน
วันนี้เราจะไปวัดโพครับผม
ไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ไปหาพระอาจารย์คุยกับพระอาจารย์แล้วก็ จดเกี่ยวกับ สถานที่ที่สำคัญนะครับ แล้วก็พา ผู้ชมไปเที่ยวท่องเที่ยวครับ พาเที่ยวแล้วก็ พาไปสถานที่สำคัญอย่างเงี้ยครับ
มิกกี้ครับมีอะไรจะพูดไหมครับ
ไม่มี
แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวชมวัดโพกันนั้น เราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูการทัศนศึกษาของน้องๆ เมื่อครั้งที่ยังบวชเรียนอยู่ในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมกันครับ โดยเหล่าสามเณรน้อยได้ไปเรียนรู้ที่วัดพระแก้วและวัดอรุณ ซึ่งถือเป็นวัดสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของบ้านเมืองครับ และในครั้งนั้นเองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการมาศึกษาเรียนรู้ของน้องยูและน้องมิกกี้ในวันนี้ครับ
จริงๆแล้วในวัดโพเนี่ยเป็นวัดที่ มีมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยา เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งราชธานีที่นี่หรือฝั่งขวาเนี่ย ก็มาพิจารณาเห็นว่าวัดโพเนี่ย เป็นวัดเก่าแก่ ก็เลยสถาปนา เป็นวัดพระอารามหลวง ชื่อว่าวัดพระเชตุพน วิมล มังคลาวาส ต่อมารัชกาลที่ 4 พระองค์ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม จะมีท่านพระอาจารย์ พระมหาอุดมปัญญาโภนะจะได้นำหนูเนี่ยไปชมสถานที่สำคัญ
นี่คือพระนอน
แล้วเราก็จะมาเจอกัน
เนี่ย เราก็ต้องพาผู้ชมไปทาง สวนสิงโต กี้เอ้ย
เนื่องจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ มีเนื้อที่ท่องเที่ยวกว้างขวางถึง 31 ไร่ น้องๆ จึงขอวางแผนการเที่ยวชมวัดโพกันก่อน ที่จะไปขอความรู้กับพระอาจารย์ครับ
พร้อมที่จะไปหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ไปเลยเปล่า
ไปเลย
นมัสการพระอาจารย์
อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
น้องมิกกี้ครับ
อ๋อมิกกี้เหรอโอ้หนูนะอ๋อมิกกี้แล้วน้องชื่ออะไร
น้องยูครับผม
อ๋อน้องยูโอ้โหมาวัดโพ วันนี้เป็นยังไงวัดโพเนี่ยรู้สึกยังไงครับมาวัดโพ
วันนี้มิกกี้มาวัดโพก็ มาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวัดโพครับ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่คนมีอายุชาวต่างชาติเมื่อเข้ามาวัดโพแล้วไม่ต้องมีฟอร์มไม่ต้องมีแบบนะแต่งตัวแบบสบายๆเข้ามาเรียนรู้นะ
ยูครับตอนไปทัศนศึกษาที่วัดพระแก้วกับวัดอรุณแตกต่างกับการมาที่นี่ยังไงครับ
แตกต่างกันเพราะว่าการที่เราบวชเณรเราก็จะได้มาแค่ท่องเที่ยวทัศนศึกษาคือ ไม่ได้เดินรอบวัดอย่างเนี้ยครับคือว่าเดินเป็นจุดๆที่เขากำหนดให้แต่พอเราเสิร์ฟมาแล้วเราก็ได้เดินรอบสถานที่วัดโพนะครับได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับประวัติการเป็นมาว่าพระพุทธรูป อันดับหนึ่งก็คือพระนอนอย่างนี้ครับ
จุดที่หนึ่งคือพระอุโบสถนะครับ ที่พระอุโบสถนี่มีอัฐิของรัชกาลที่หนึ่งบรรจุอยู่ แล้วใช้ทำสังฆกรรมวราบวชพระนะครับ สวดมนต์วรามีเทศจุดที่สองคือวิหารพระนอนหรือเรียกเต็มๆว่าวิหารพระพุทธไสยญาติ จุดนี้เขาเรียกว่า พระมหาเจดีย์4รัชกาลนะครับ เนี่ยองค์กลางเนี่ยรัชกาลที่1นะครับนะเดี๋ยวเราเห็นนะครับ รัชกาลที่2อยู่ทางเหนือรัชกาลที่3อยู่ทางใต้และองค์ที่4รัชกาลที่4ทรงศรีสุริโยไทยเขาเรียกว่าร่วมสมัยกันนะ4องค์ หลับตาแล้วลืมตาดูดิ ลืมตาใช่ไหมนอนลืมตาเขาเรียกว่าสายญาตินะเป็นพระพุทธรูป ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะโปรดให้สร้างขึ้น นะ คู่กับ วัดโพแล้วก็คู่กับกรุงเทพ เดินไปที่พระบาทนะครับ ถ้าไม่ได้เข้ามาภายในเนี่ยถือว่าไม่ถึงวัดนะ รูปที่เราเห็นเขาเรียกว่าลายรดน้ำนะครับรดน้ำทอง จะมีรูปอาวุธนะครับเขาเรียกว่าตรีใช่ไหม นะตรี นะแล้วก็ มีง้าวนะ เขาเรียกว่าราชวงศ์จักรีเห็นจักรไหมครับเป็นภาพจักรก็คืออาวุธพระนารายณ์การสร้างก็จะแบบไทยจีนฝรั่งนะเวลาวาดก็ไทยจีนฝรั่งจิตรกรรม ทุกกลุ่มเนี่ยจะต้องมาที่พระบาทนะครับเนี่ยแล้วถ่ายรูปขึ้นไป
สำคัญก็คือมีไทยจีนฝรั่งปนกันอยู่โดยเขาเรียกว่า T and T T and Win in one T T in one นะครับ T in one
วัดโพสำคัญที่ว่า มียักษ์ แล้วก็ อ๋อ รู้แล้ว วัดโพสำคัญที่ว่า มีสิ่งผสมกันนะ ก็คือไทย จีนแล้วก็ ฝรั่ง รวมกันเป็น 3 in 1 ครับ
สางแปลงมีกี่ตัว16ตัว มีตัวผู้1ตัวนอกนั้นตัวเมียหมดเลยคนไหนถ้าหาตัวผู้เจอใน อัจฉริยะตัวไหนคางสวยตัวนั้นตัวผู้
เข้าใจนะ
ตัวไหนคางสวยตัวนั้นตัวผู้นะถ้าเป็นวัดสุทัศน์เป็นม้าใช่ไหม
ไม่ใช่
วิหารหลวงเคยไปไหมครับเป็นม้า วัดอรุณเป็นช้างแต่วัดโพนี่เขาเรียกว่าสางแปลงจุดต่อไปนะยังไม่เฉลยนะ ยังไม่เฉลย นะ มิกกี้ไปเดี๋ยวขึ้นไปบนโบสถ์นะพระอุโบสถนะครับสวยมากไปหลังนี้เขาเรียกว่าพระอุโบสถหรือโบสถ์ไปดูพระประธานสวยงามมาก มิกกี้หมดแรงแล้วอ้าวอย่าไปเหยียบธรณีนะครับข้ามธรณีข้ามเหยียบ แล้วเดี๋ยวโชคดี
เอาเหยียบแล้วโชคดีเหรอ
นะครับต้องข้าม
ถ้าเหยียบแล้วโชคดี
พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นพระอุโบสถที่ประกอบด้วยจิตรกรรมฝาผนังทั้ง 4 ด้าน ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองหลวง และพระพุทธเจ้าในอดีตชาติครับ
ทีนี้วิธีดูมา เนี่ยเราต้องดูอย่างนี้ดูให้ดีนะ ดูนะเราไปดูอยู่มาดูกันอยู่มาเนี่ยกัน อยู่เนี่ยอยู่ให้ตัวดูตัวไหนคางสวยเสร็จ เสร็จนะ ไปดูตัวนู้น มาดูเนี่ยดูตรงๆเจอยัง นะ
ชอบอะไรที่สุดที่พระอาจารย์บอก
นิกกี้ก็ชอบ สิงโตครับ สิงโต เพราะว่า
โสติงอะไรครับ
สิงโต
โสติง
สิงโต
สวยดูข้างล่างดิ
ในสิงโตในแถบนั้นจะมีอยู่16ตัวและมีตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวผู้ครับเราต้องดูจากคางถ้าตัวไหนคางสวยแสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวผู้ครับให้มาวัดโพกันแล้วจะได้ดูครับถ้าใครหาเจอก็จะเป็นอัจฉริยะ มันเป็นความลับครับ
คนไหนเนี่ยไม่มีลูกนะอยู่กันมานานไม่มีลูกครอบครัวไหนก็จะนิยมมาที่วัดภูแล้วมากราบหลวงพ่อพระโลกนาถและอธิษฐานขอบุตรขอธิดาและก็จะสมความปรารถนาดูที่บานประตูนะครับ นี่ยักษ์นี่เราจะเห็นประตูนะดูนะครับนี่เป็นยักษ์ เห็นไหมเห็นยักษ์ป่ะ นี่ใช่ไหม ส่วนตรานี่เขาเรียกว่าวรัญจกรเนี่ยของรอหนึ่งเนี่ยรอหนึ่ง แล้วที่แฝงเนี่ย ทราบไหมคืออะไรนะ
ไม่ทราบ
มันเป็นไฟสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าเขาเรียกอัจฉกับนะครับแล้วสังเกตไหมการสร้างเนี่ยเมื่อกี้นะนี่แบบฝรั่งนะ เนี่ยแบบใบเทศนี่แบบลายฝรั่งใช่ไหม เนี่ยแบบทีนวันใบเทศอายุ200ปีไหมอ่านออกไหมครับลองอ่านดูสิ สุภะอะไร มัสดุ
พระพุทธศักราช
พระพุทธศาสนา ศักราช
ล่วงแล้ว 2,338
ล่วงแล้ว 2,330
คนเขียนนี่ต้องมีฝีมือปัจจุบันเขาเรียกว่าต้องมีวิทยายุทธ พอกดลงไปเนี่ย
ประทับใจที่สุดก็คือพระยืนมีอายุยาวประมาณถึง500 ปีแล้วก็เป็นของรัชกาลที่1ที่รัชกาลที่1สร้างขึ้นมาถึงรัชกาลที่4แล้วก็มีกำแพงเป็น กำแพงเขียนประวัติความเป็นมาของรัชกาล
สิ่งที่อยู่ในวัดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสมบัติของบรรพชนใช่ไหม สร้างไว้คนรวยสร้างวัดโบราณ สร้างไม่ใส่ชื่อนะครับ
สิ่งที่ประทับใจก็คือ รูปปั้น ทหารจีนครับ
เนี่ยก็เรียกว่าตุ๊กตาจีนเนี่ยเป็นทวารบาลนะเฝ้าประตูมี3ขนาดนะครับเราสั่ง import สร้างมาจากเมืองจีนนะเนี่ยมายืนที่วัดโพเนี่ยยืนทำงานนะครับเขาเรียกทวารบาลใช่ไหม มิกกี้ลองดูนะยูลองดูเนี่ย ขวาเนี่ยที่พระอาจารย์ชี้นี่หน้าดุใช่ไหม ซ้ายมือจะยิ้มตัวหนึ่งดุตัวนึงเนี่ยเขาทำเป็นพิเศษเลยนะ คู่หนึ่งเนี่ยจะมีดุกับยิ้มเนี่ยเป็นความพิเศษเขามีเรื่องราวนะโกมุตโกเมศแก้วโกมล รถรื่นรถรวยกลรถเล้า รักนุชรักกลนางรักชีพอ่อนแอบอ่อนอิงเขาอ่อนอ้อนเรียมถนอมเนี่ยมันเป็นงานวรรณกรรม มิกกี้ลองดูนะยูลองดูพระพุทธรูปแต่ละองค์นี้รอหนึ่งอัญเชิญมาจากสุโขทัยอยุธยาสวรรคโลก 1,248 องค์อยู่ นี่บุญไม่มีอาวุธนะครับแต่ของแท้บุญเนี่ยเกี่ยวกับมีความรู้ใช่พวกขุนนางนี่นะ เนี่ยเธอลองดู ของแท้ต้องมีหนวด5เส้นนะรวมทั้งหมดทั้งวัดนะประมาณ100ตัวนี่เชียงแสนสุโขทัยพระพุทธรูประเบียงชั้นนอก4ทิศ245 องค์ ตอนนี้เราก็ นะ มาถึงบริเวณหน้ายักษ์ เห็นยักษ์หรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
ยักษ์วัดโพนี่โด่งดังไปทั่วโลกต้นซ้ายนี่เขาเรียกว่าพญาสัทธาศูนย์ใช่ไหมแล้วก็ขวามือเขาเรียกว่าพญาขอนนี่รอบๆพระระเบียงจะมีพุทธรูปยืนทราบไหมจำนวนเท่าไหร่157 องค์นะเป็นพระพุทธรูปโบราณสมัยอยุธยาสวยไหมครับ เนี่ยแต่ละองค์เนี่ยโหยืน นะ คล้ายๆวัดเส้าหลินแล้วป่ะ วัดโพมีเจดีย์มากจำนวนถึง99องค์ทราบไหมว่าใน99องค์เนี่ยองค์ใหญ่เนี่ยที่ว่ามีขนาดใหญ่ มีกี่องค์
4 องค์ครับผม
4องค์โอ้เก่งมากเดี๋ยวพระอาจารย์จะหนึ่งมีรัชกาลที่1รัชกาลที่
2 รัชกาลที่ 4
2 รัชกาลที่ 3และรัชกาลที่
รัชกาล 4
เขาเรียกว่า4รัชกาลนะองค์ไหนรัชกาลที่1องค์ไหนครับ องค์สี
รัชกาลที่หนึ่งกระเบื้องสีเขียว
กระเบื้องสีอะไรรัชกาลที่ 1รัชกาลที่2กระเบื้องสี
เหลือง
ขาวนวล
ขาวนวล
รัชกาลที่3กระเบื้องสีอะไรครับ
ส้มส้มเหลืองเหลือง
โอ้ เก่งมากทีนี้ต่อมา
รัชกาลที่4 สีน้ำเงิน
นี่รัชกาลที่4นะอยากเป็นใหญ่เป็นโตนะจะต้องมาถ่ายรูปกับพระมหาเจดีย์4รัชกาลนี่นะครับนี่ร1ร2ร3และก็รัชกาลที่ 4ครับ
ร 4
และแล้วน้องมิกกี้และน้องยูก็มาถึงบริเวณฤาษีดัดตนที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบและส่วนผสมของการนวดวัดโพจนเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกครับ
ปัจจุบันฤาษีเหล่านี้ได้ตั้งไว้ที่เขามอปัจจุบันก็นำมาผสมผสานเป็นวิชานวดแผนไทยโด่งดังไปทั่วโลกนำเงินเข้าประเทศ
อันนี้เป็นห้องนวดนะคะที่เขาเรียนนวดกันแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะสาธิตวิธีการนวดให้ชมว่าขั้นตอนของการนวดเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวพอพี่เขานวดจนครบสเต็ปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะให้หนูไปเป็นคนทดลองให้พี่เขานวดให้ดู นวดแผนไทยเนี่ยเป็นต้นตำรับของวัดโพ เพราะฉะนั้นผอ.ก็เลยคิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะอนุรักษ์ไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวเพิ่มความรู้ให้กับเด็ก เด็กสามารถนำเอาไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ซึ่งเขาจบไปเป็นอาชีพที่ดี แล้วก็เป็นวิชาที่ต้องอนุรักษ์ไว้ผอ.ก็เลยจัดตั้งชมรมนวดแผนไทยขึ้น สังเกตนิ้วโป้งก็จะล็อกไว้ตรงข้อเท้าเพื่อว่าบังคับให้ส้นเท้าเนี่ยติดอยู่กับเก้าอี้ นะคะ จะได้ไม่โยกเยกแล้วทำแล้วก็จะได้ไม่เจ็บ
ได้ไปเรียนนวดฝ่าเท้าครับ หลังจากที่เดินมาไม่เมื่อยครับ
ได้รู้ว่าเทคนิคการนวดการจี้จุดการนวดให้ผู้ใหญ่ต้องใช้แรงเยอะขนาดไหนแรงปานกลางแรงพอดีอย่างเงี้ยครับ
เสร็จแล้วพี่ก็ใช้ปลายแหลมมากดไประหว่างนิ้วโป้ง
ตอนที่ได้ไปเรียนนวดรู้สึกไงบ้างครับ
อย่างที่บอกไป3ความรู้สึกง่ายๆครับ เจ็บ จักจี้ สบาย
ดูท่าทางน้องๆ จะยังคงไม่ค่อยชินกับการนวดสักเท่าไหร่เลยครับ
นั่นไงวะ
โอ้ย
คืออย่างนี้นะมือไปเข้าซอยส่วนปลายด้านแหลมของไม้ไปที่
มิกกี้สามารถเอาวิชานวดที่เรียนกลับไปใช้ได้ไหมครับ
อาจจะนะแค่อาจจะ แต่ก็น่าจะเอาไปใช้เพราะว่าต้องนวดให้คนที่บ้านครับ ก็ให้ย่าให้ป้า ให้คนอื่นอีกที่อยากให้นวดครับ
ก่อนที่มิกกี้และยูจะลงมือนวด ก็ต้องมาไหว้ครูกันก่อนครับ
การนวดที่เรียนวันนี้เราจะสามารถนำไปใช้ได้
สามารถนำไปใช้ให้ผู้ใหญ่คนอื่นได้ที่เขาปวดหลังปวดขาเขาก็นวดนวดนวดเขาอย่างเงี้ยครับ
ยากไหมครับมิกกี้นวด
ไม่อะแต่ปอกยากมาก
ไหนป๊อกยังไง
ติดมือข้าง
หักพอดี เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
รู้สึกสนุกที่ว่าได้ไปเห็นอะไรหลายอย่างและก็เรื่องสิงโตแล้วก็เรื่องแปลกๆ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
วันนี้เรามาอยู่ที่วัดโพนะครับสถานที่นี้คือสถานที่ที่ผมสนใจนะครับ ประทับใจนะครับ พระพุทธรูป สูง 16 เมตรครับผม ก็ในพระอุโบสถนี้ก็จะมี พระนี่ก็เป็นพระยืนนะครับ ความสูงก็ประมาณ16 เมตร ส่วนข้างในก็จะเป็น แผ่นสี่เหลี่ยมจารึกนะครับ เกี่ยวกับประวัติของ
รัชกาลที่หนึ่ง
ถูกต้องครับของรัชกาลที่ 1สนุกก็คือว่าบรรยากาศของวัดโพก็คืออากาศเย็นสบายนะครับ ก็มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ รูปปั้นเจดีย์ไทยเจดีย์ฝรั่งเนี่ยครับของจีนเป็นต้นแล้วก็ต่างชาติก็เข้ามาในวัด เยอะมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนก็จะเห็นเพียงแค่คนไทยเข้ามาเห็นแต่คนไทยเดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเป็น ฝรั่งจีนก็เข้ามาเที่ยวไทย ชมประวัติไทยท่องเที่ยวถ่ายรูปตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และก็มาถึงสถานที่ที่ผมประทับใจแล้วนะ เพราะว่าที่นี่จะมีทหารเฝ้าประตูของวัดโพอยู่ครับ จะมีอยู่สองคนด้วยกันเป็นสองตัว
บู
เป็นบูครับตรงนี้เป็นบูครับ ก็จะมีหน้ายิ้มกับหน้าบึ้งครับ
มิกกี้เคยนำเที่ยวมาก่อนไหมเคยเป็นพิธีกรอะไรอย่างนี้ไหม
มิกกี้ไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนเลยครับ
และรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องมาพูดเรียบเรียงข้อมูลและพูดให้คุณผู้ชมฟัง
รู้สึก ยากๆครับผมประทับใจสองสิ่งนี้เพราะว่า มีหน้ายิ้มและหน้าบึ้งและก็มีหนวด5 เส้นครับ
ก็ขอให้น้องๆได้เข้ามาชมวัดต่างๆแล้ว ได้ถามพระผู้ใหญ่หรือพระที่เขาเกี่ยวกับเขาได้อยู่มานานครับถามเขาว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นยังไงเราจะได้ทราบความหมายแล้วก็ รัชกาลที่เท่าไหร่สร้างมาพื้นที่เท่าไหร่ ทำไมถึงต้องสร้างมาเอาไว้เพื่อเอาไว้ทำอะไรอย่างเนี้ยครับ
ขอเชิญชวนให้เด็กๆอายุเท่าผมนี่แหละครับมา แล้วก็จะมีอะไรแปลกๆ
ก็คิดว่า เด็กทั้งคู่นี้มีพรสวรรค์ปฏิภาณ และก็สิ่งที่ รับทราบรับรู้จาก ประสบการณ์จริงๆนั้น ก็คงจะได้สะท้อน ให้ ผู้ชมทางรายการได้เห็นว่า ประเทศของเรา นะ คนไทยเรามีวัฒนธรรมแล้วที่สำคัญวัดโพนั้นมีความพิเศษอยู่3ประการที่เราเรียกว่า 3 in 1 ใช่ไหมนะและศัพท์ต่างๆที่เราได้จากการท่องเที่ยวที่พระอาจารย์ได้แนะนำเช่นคำว่าโสติงสิงโตนั้นเป็นลักษณะพิเศษเพื่อที่จะให้ในการนำเที่ยวเกิดรสชาตินะไม่ซ้ำซากแล้วก็คิดว่าเด็กทั้งคู่นี้ก็คงจะนำความรู้ที่ได้รับจากพระอาจารย์วันนี้นะ ได้ อธิบายแล้วก็ให้ผู้ชมรายการทุกท่าน ได้เกิดความประทับใจตามสมควรแก่ วัยวุฒิขอเจริญพร
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ
เตรียมพบกับสามเณรน้อย กับปรากฏการณ์แห่งศรัทธา ห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกในเมืองไทย โครงการสามเณรปลุกปัญญาธรรมปี 2 ทาง True Visions เริ่มเดือนมีนาคมนี้
พี่ยูไม่จดอะไรเลยนี่
พี่ยูจะกลับไปได้กันเหมือนกันนะแม็กกี้ มันมีปิกาจู